คืนเผาผี Ghost Night คลิปนี้สนับสนุนโดย เฟมแฮร์โทนิกผลิตภัณฑ์บำรุงหนังศีรษะ ลดอาการหลุดร่วงของเส้นผม ฟังสดพร้อมกันทุกวันจันทร์ถึงวันพฤหัส 2 ทุ่มครึ่งเป็นต้นไป แล้วไปหลอนกันครับ ค่ำคืนนี้อยู่ในสายเป็นที่เรียบร้อย สวัสดีครับพี่กี้ครับ
สวัสดีครับพี่แบงค์
สวัสดีครับพี่กี้มากับเรื่องคืนหลอนทางกลับบ้านนะครับพี่กี้เอาเจ้าพี่กี้พร้อมแล้ว
ครับ
ลุยเลยฮะ
เรื่องนี้นะพี่ ขอย้อนไปประมาณสัก10 กว่าปีครับ
ครับ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นทางภาคอีสาน จังหวัด อุบลราชธานีครับ
ครับผม
ครับคือพวกน้องๆกลุ่มเนี้ย ทางโรงเรียนเนี่ยได้จัดกิจกรรมไหว้ครูครับ ผมว่าทุกคนก็น่าจะเคย ไหว้ครูเหมือนกัน
ครับ
แล้วน้องๆกลุ่มเนี้ยครับก็ได้เป็นตัวแทนครับจัดพานไหว้ครู น้องเนี่ย จะเป็นตัวแทนประจำห้องโรงเรียนม.1 ม.6/1
อืม
เป็นม.ปลายครับ
ครับ
ที่โรงเรียนแห่งหนึ่ง พอหลังจากที่น้องๆกลุ่มเนี้ย ได้นัดตกลงกันเนี่ยว่าเดี๋ยวเย็นเนี่ย เราจะไปรวมตัวกันทำพานไหว้ครูเนี่ย ที่บ้าน ของน้องนิ่ง ซึ่งบ้านของน้องนิ่งเนี่ยเหมาะสมที่สุดครับด้วย ระยะคล้ายๆกับแบบว่าอยู่ระหว่างกึ่งกลางพอดีจะไปมาสะดวก มันลงตัวที่สุดแล้ว พอถึงเวลารวมตัวกันครับก็จะมี น้องนิ่งเนี่ย แล้วก็เพื่อนอีก3คนครับ ซึ่งน้องๆทั้งหมดเนี่ยเป็นผู้หญิงทั้งหมดนะพี่แบงค์
ครับ
หลังจากที่ ช่วยกันทำพานครับ ตกลงอะไรกันเสร็จเนี่ยรู้สึกว่า มันเนี่ย ใกล้จะเสร็จแล้ว แต่มองดูว่าเฮ้ยอุปกรณ์ที่พานที่ยังไม่เสร็จเนี่ยมันหมด นั่นคือเข็มหมุด
ครับ
ขอใช้เพื่อน น้องทั้ง3คนเนี้ยว่าน้องหนึ่ง น้องฟาง แล้วก็น้องเฟิร์นครับ
หนึ่งฟางเฟิร์นครับ
ครับแล้วน้องๆทั้ง3คนเนี่ย ก็เลยว่าเอ้ย เอาอย่างนี้แล้วกันเข็มหมุดหมดเนี่ย เดี๋ยวเรา3คนเนี่ยอาสาไปซื้อเข็มหมุดกัน แล้วน้องๆทั้ง3คนนี้ครับก็ขับรถมอเตอร์ไซค์ครับ แต่ไปแค่คันเดียว แต่ต้องบอกก่อนนะครับ ขับรถซ้อน3เนี่ยไม่ดีนะ มันอันตราย
ผิดกฎหมายซะด้วยนะ
ผิดกฎหมายด้วยครับใช่ไม่ควรทำตามนะ
อืม
อันนี้ไม่ควรทำตามอย่างยิ่งครับ
ครับ
ก็จะเป็นน้องหนึ่งครับเป็นคนขับ น้องฟางเป็นคนนั่งกลางแล้วก็ส่วนตัวของน้องเฟิร์นเนี่ยจะนั่งคนสุดท้าย แต่พอรู้สึกว่าตัวเองเนี่ยขับไปเรื่อยๆครับเพื่อจะไปร้านค้าในหมู่บ้านเนี่ย ด้วยตอนนั้นเป็นเวลาประมาณสัก 2 ทุ่มกว่าๆแต่ร้านค้าในหมู่บ้านนี่ดันปิดกันหมด ด้วยพื้นที่ของ คนต่างจังหวัดคนชนบทเนาะพี่ ส่วนมากเนี่ยจะเข้านอนเร็ว
ครับ
แล้วก็จะตื่นกันเนี่ยแต่เช้าตรู่เลยตี 4ตี 5เนี่ยก็เริ่มพากันตื่นแล้ว หุงข้าวหุงปลาครับเพื่อเตรียมตัวเนี่ย จะไปสวนไปไร่ไปนากันครับ
ครับ
เป็นเรื่องปกติ อยู่ทุกๆวันครับของคน ต่างจังหวัด แล้วจู่ๆครับ น้องหนึ่งเนี่ยก็พูดขึ้นว่าเฮ้ย เดี๋ยวเราเนี่ย จะไปซื้อเข็มหมุดเนี่ย อีกหมู่บ้านหนึ่งที่ถัดห่างออกไปเนี่ย ก็ประมาณสัก2 กิโลครับไม่ไกลกันมาก
ครับ
เดี๋ยวเราเนี่ยไปด้วยกันทั้งสามนี่แหละ ด้วยความขี้เกียจครับ บวกกับ ไม่อยากจะกลับมามือเปล่า ก็เลยตกลงว่าอ่ะโอเคงั้นเราไปด้วยกันทั้งสามคนนี่แหละ ก็ขับรถนี่ครับผ่านไปเส้นทางหนึ่งครับ ระหว่างเส้นทางเนี้ยก็จะมีป่าอ้อยบ้าง ปะปนครับสลับกับ ป่ามันสำปะหลังเป็นไร่นาไปด้วย แต่คืนเนี้ยรู้สึกว่าน้องๆเนี่ย ดีหน่อย วันเนี้ยมันเป็นวันพระจันทร์ที่เต็มดวง ก็พอมีแสงสว่างจากพระจันทร์ครับ สว่างพอสมควร เนื่องด้วยพรุ่งนี้มันจะเป็นวันพัก
ครับ
แล้วตัวของน้องนิ่งเนี่ย รู้สึกว่าเพื่อนทั้งสามคนเนี้ย ทำไมไปนานจัง ก็เลยคิดไปต่างนานาคิดเป็นห่วงเพื่อนๆสักพักหนึ่งครับ พักใหญ่พอสมควร ก็ได้ยินเสียงรถมอเตอร์ไซค์ คุ้นๆนี่แหละมา พร้อมกับน้องหมาที่หน้าบ้านเนี่ยรู้สึกว่ามันส่งเสียงเห่าเสียงดังผิดปกติ แต่พอสังเกตดูดีๆครับพร้อมกับมีเสียงตะโกนออกมาว่าทั้งร้องทั้งคิด แบบ พูดแบบจับใจความไม่ได้จับใจความได้แต่โอ้ยผีหลอกผีหลอกผีหลอก
อืม
ก็ขับมาเรื่อยๆครับแต่น้องนิ่งเนี่ยมองดูแล้วเฮ้ย
ครับ
เห็นเพื่อนทั้งสามคนนี่รู้สึกได้ว่าเหมือนกับตกใจอะไรมา มองดูแล้วว่าน้องเฟิร์นเนี่ย อาการนี้หนักกว่าเพื่อน
อืม
รู้ได้เลยว่าสติเนี่ย ไม่อยู่กับเนื้อกับตัวพี่
ครับ
บ่นพึมพำอะไรสักอย่างนี่แหละฟังไม่ได้จับใจความก็ไม่ได้ มองแล้วโอ๊ย ถ้าเป็นแบบเนี้ย มันไม่ดีแล้ว ก็เลยปรึกษาเพื่อน อีกทั้งสองคนเนี่ยเดี๋ยวเรา ต้องไปส่ง น้องเฟิร์นเนี่ย ไปบ้านของตัวของน้องเอง แล้วพวกเราทั้งหมดนี่ครับก็พากันครับส่งตัวของน้องเฟิร์นเนี่ย เพื่อจะไปส่งเนี่ยที่บ้านของน้อง ด้วยระยะทางเนี่ยจากบ้านน้องนิ่งเนี่ยครับ ไปถึงบ้านน้องเฟิร์นเนี่ย ก็เป็นประมาณสัก 3-4 กิโลครับ ก็ซึ่งไม่ไกลมากเท่าไหร่ ก็มีไปด้วยกันทั้งหมดก็3คน ก็มีอยู่น้องหนึ่งเป็นคนขับ ส่วนน้องเฟิร์นเนี่ยนั่งกลางน้องนิ่งเนี่ย
ครับ
นั่งท้ายครับ
ครับ
เพื่อจะประคองน้องเฟิร์นเนี่ยที่ยังไม่ได้สติอยู่ ที่ยังคงบ่นพึมพำพึมพำอะไรสักอย่างมาจนตลอดทางครับ แต่น้องๆเนี่ยบอกได้เลยว่าสองข้างทางนี้พี่ ลองนึกภาพตามนะน่ากลัวมาก มันเป็นทางเปี่ยว มีแต่ป่าอ้อย สลับเป็นป่าละเมาะ เป็นท้องไร่ท้องนาครับ แล้วสิ่งที่น่ากลัวอีกหนึ่งครับ น้องทั้งหมดเนี่ยที่ได้ประสบพบเจอครับระหว่างทางที่ขับรถไปเนี่ย พอใกล้จะถึงเข้าหมู่บ้านของน้องเฟิร์นครับ แต่ก่อนที่จะเข้าถึงหมู่บ้าน ของตัวน้องเฟิร์นเนี่ยครับ เราเนี่ย จะต้องขับผ่าน ป่าช้าของหมู่บ้านครับก่อนที่จะเข้าไปในหมู่บ้าน เพราะว่ามันไม่มีทางลัดทางไหนเลย ที่จะเข้าไปหมู่บ้านมีแค่เส้นทางนี้เส้นทางเดียวเท่านั้น
ครับ
พอขับรถผ่านครับ ป่าช้าเนี่ยได้ประมาณแค่5 วิครับ แค่หายใจอึกเดียวครับ พี่แบงค์
อืม
น้องเฟิร์นเนี่ยอยู่ดีๆครับ ก็ร้องขึ้นว่า กูบ่ย้าน
อืม
กูบ่ย้าน ขนาดพ่อกับแม่กูกูยังไม่กลัวเลย
เออบอกกูไม่กลัวนะ
แมนกูบ่ย้านกูบ่ย้านกูบ่ย้านครับก็บ่นอย่างเงี้ยแบบเนี้ยครับตลอดทาง
อา ครับ
จนน้องนิ่งเนี่ยกับน้องหนิงเนี่ย ก็อุทานขึ้นว่าเอาแล้ว ว่าแล้วโดนแล้วเราโดนแล้วเราครับ จากระยะทางพี่ จากไอ้ ป่าช้าเนี่ย เข้าไปถึงในหมู่บ้านของน้องนิ่งเป็นระยะทางประมาณสัก200 เมตรได้ครับ
ครับ
พอไปถึงบ้านน้องเฟิร์นครับ น้องเฟิร์นเนี่ยกับนี่ก็รู้สึกว่าตัวเองเนี่ยสติก็ไม่อยู่กับเนื้อกับตัวแล้ว น้องนิ่งก็ได้เรียกพ่อกับแม่ครับของน้องเฟิร์นเนี่ย ให้เปิดประตูครับให้หน่อย น้องเฟิร์นเนี่ยไม่รู้เป็นอะไร ไม่รู้สึกตัวอะไรเลย ตัวของน้องเฟิร์นเนี่ยก็ไม่ได้สติ สักพักพ่อแม่ก็ตกใจตื่นวิ่งเข้ามาครับ พ่อกับแม่ก็หันเห็นดูสภาพของลูกเนี่ย รับรู้ได้เลยว่า โดนผีเข้าแน่ๆ
อืม
แล้วพ่อเนี่ยก็รีบวิ่งพี่รีบพี่จะไปเอาพระเครื่องครับที่อยู่บนหิ้งพระเนี่ย มาคล้องคอใส่ให้น้องเฟิร์นครับ แต่โชคร้ายครับ น้องเฟิร์นก็ยังไม่ได้สติอยู่ดี ยังพูดคำเดิมๆเหมือนเดิม กูบ่ย้าน กูบ่ย้านบ่นอยู่แบบเนี้ยนี่
ครับ
ดูแล้วโอ้โหท่าทางอย่างเงี้ยไม่ดีแล้ว แบบเนี้ยคงต้องไปหาหลวงพ่อแล้วแหละ แล้วทุกคนครับทั้ง 4-5 คนก็พากันครับ ไปวัดกันทันทีครับ พยายามประคองพยายามจับครับ ตัวของน้องเฟิร์นเนี่ยที่กำลังดิ้นทุรนทุรายแบบ พูดจับความอะไรก็ไม่ได้ พี่แบงค์ครับ
ครับ
ฮัลโหลครับ
ครับยังอยู่ฮะ
โอ้ โอ้ ผมตกใจหมดเสียงอะไรพี่
อ๋อมันไอ เพจมันกระตุกนิดนึงฮะวันนี้
โอ้ขอโทษขอโทษครับขอโทษครับ
<chuckles> โอ้โหตกใจใช่ไหม
แป๊บหนึ่งครับ
<chuckles> เมื่อกี้มือไปโดนมือไปโดนโทษทีฮะโทษที
ผมขวัญอ่อนครับโอ้ครับ
มือไปโดนพอดีฮะ
ช่วงครับพอช่วงนั้นเป็นเวลาประมาณสัก 4 ทุ่มกว่าๆครับ
ครับ
ไปด้วยรถกระบะของพ่อน้องเฟิร์นครับ แต่พอถึงบริเวณก่อนที่จะเข้าหน้าวัดนะพี่แบงค์
ครับ
น้องเฟิร์นเนี่ยก็เริ่มมีอาการรุนแรงขึ้นมากกว่าเดิม แล้วก็พร้อมที่จะพยายามครับที่จะกระโดด ลงออกจากรถครับ เพื่อจะหนีออกไปให้ได้ แต่ไม่รู้ด้วยสาเหตุอะไรนะครับ น้องเนี่ยน้องเฟิร์นเนี่ยตัวเล็กๆเองครับไม่รู้เอาเรี่ยวแรงมาจากไหน
ครับ
คนสี่คนจับตัวน้องแทบจะไม่อยู่ครับ
อืม
น้องก็ร้องทั้งตะโกนโวยวายครับทั้งร้องทั้งกรีดพูดอยู่ซ้ำๆว่า กูบ่ย้านกูบ่ย้าน
อืม
และแล้วครับก็พาน้องเนี่ย พาไปหาหลวงพ่อจนได้ครับ อย่างว่าแหล้วเนาะพี่สี่รุมหนึ่งยังไงก็สู้สี่ไม่ได้
ครับ
แต่ก็ไปแบบด้วยทุลักทุเลลำบากครับนะพี่ พอไปถึงพอเด็กวัดได้ยินเสียงได้เห็นเหตุการณ์ก็วิ่งมาช่วยครับ ก็พร้อมที่จะมาช่วยจับตัวน้องเพิ่มอีก3 คนนะ ผู้ชาย เป็นผู้ชายนะพี่ แล้วครับหลวงพ่อรู้สึกว่ามีเสียงโอะอะโวยวายอะไรหลวงพ่อท่านก็ลงมา มาดูเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น ท่านก็พูดขึ้นเลยว่า มึงสิออกหรือบ่ออก แต่ตัวน้องเฟิร์นเนี่ย ก็ได้แต่พูดคำเดิมๆครับ กูบ่ย้าน กูบ่ย้านอยู่แบบนี้พี่
ครับ
หลวงพ่อท่านก็เลยว่าเอ้า ถ้ามันไม่กลัวกูเนี่ย เอาอย่างนี้ ก็เลยบอกให้เด็กวัด3 คนเนี่ย ให้ใครคนหนึ่งเนี่ย ให้วิ่งไปเอา หางช้างกับหางม้า ที่กุฏิของหลวงพ่อลงมา ผมคิดว่าน่าจะเป็นเครื่องรางของ พ่อเองนะ เนี่ยผมก็เพิ่งได้ยิน พอเด็กวัดครับ ก็วิ่งครับเพื่อจะไปเอา หางช้างกับหางม้าเนี่ย
ครับ
มาให้พร้อมกับยื่นให้หลวงพ่อทันที ท่านก็พูดขึ้นว่า มึงจะออกหรือไม่ออก มึงจะออกไม่ออก แต่ตัวน้องก็พูดขึ้นว่า ผมกลัวแล้ว กลัวแล้วจะออกแล้วสิออกแล้วประมาณนี้ครับ
ครับ
แล้วหลวงพ่อท่านก็พูดขึ้นว่า มึงมาเข้าน้องทำไม สิ่งที่อยู่ในร่างของตัวน้องก็ตอบกลับว่า เห็นน้องคนเนี้ย ขับรถผ่าน ก็เลยขอติดตามมาด้วย
อ้าว
และก็พูดขึ้นว่า ผมอยากกลับบ้าน ผมอยากกลับบ้านครับ แล้วหลวงพ่อท่านก็ตอบออกไปว่า เดี๋ยวอาตมาเนี่ย จะพากลับบ้านเอง แต่เองต้องบอกก่อนว่าเองชื่อนะชื่ออะไรบ้านอยู่ที่ไหน สิ่งที่วิญญาณแกก็พูดออกมาว่า ชื่อนั้นชื่อนั้นชื่อนี้ชื่อนี้นามสกุลนี้ ครับ แต่ผมขอสงวนชื่อจริงนามสกุลจริงของ เขาไว้นะพี่
ครับ
แล้วเองก็ออกจากร่างน้องไปซะ และแล้วครับ น้องเฟิร์นครับก็หมดสติลง พักใหญ่ พอน้องได้สติกลับมาเนี่ยหลวงพ่อท่านก็ผูกข้อไม้ข้อมือครับ พร้อมกับพรมน้ำมนต์ครับ ให้น้องแล้วก็ทุกๆคนที่อยู่ในเหตุการณ์ครับ
ครับ
แล้วก็ได้ขอลาครับหลวงพ่อนี่ เดินทางกลับบ้านครับ พอไปถึงบ้าน พ่อกับแม่ของน้องเฟิร์นครับ สิ่งที่พ่อกับแม่เนี่ยอยากจะรู้อยากจะ ที่มันยังค้างคาใจอยู่เนี่ย พ่อกับแม่ ของน้องเฟิร์นเนี่ยก็เปิดประเด็นขึ้นว่า มันเกิดอะไรขึ้นล่ะลูก เล่าให้พ่อกับแม่ฟังได้หน่อยได้ไหม ช่วงนั้นน้องเฟิร์นเนี่ยก็ได้สติแล้วนะพี่
ครับ
รับรู้ทุกอย่างครับว่ามันเป็นอะไร ก็เลยว่าเอ้าอย่างนี้กันหนูจะเล่าให้ฟัง พี่แบงค์จำช่วงเวลาที่น้องๆทั้ง3คนเนี่ยไปซื้อเข็มหมุดได้ไหมพี่
จำได้ครับ
ครับ ที่อยู่ต่างหมู่บ้านออกไปนั่นแหละครับ
อืม
ช่วงนั้นครับ กำลังจะขับรถเนี่ย ใกล้จะถึงร้านขายของชำครับ น้องเฟิร์นเนี่ยรู้สึกว่า เหมือนกับมีใครไม่รู้ครับ มาดึงขาน้องอยู่
อา
ช่วงที่ขับรถไปซื้อนะครับ พอน้องเฟิร์นหันมาครับ เห็นได้เลยว่ามันเป็นเงาร่างร่างหนึ่งครับ
อืม
ที่จับขาน้องอยู่ครับ
ครับ
ที่นั่งอยู่คนสุดท้ายเนี่ยจนทำให้น้องนี่ถึงตกใจอุทานขึ้นว่า ห้วย จนน้องตกใจครับรู้สึกว่าน้องนี่กรี๊ดทำอะไรไม่ถูกครับน้องกลัว น้องก็ตกใจ น้องกลัวว่าอย่างเดียวว่า ถ้าร้อง แบบที่ว่าตกใจแบบว่าเฮ้ยอะไรอย่างนี้ถ้าแกเอะอะไวๆไปเนี่ย กลัวเพื่อนจะตกใจ กลัวมันจะเกิดอุบัติเหตุขึ้นได้
ครับ
พอไปถึงร้านขายของชำครับร้านที่อยู่ต่างจากหมู่บ้านออกไป แต่ลุงเจ้าของร้านเนี่ยก็พูดขึ้นว่าอ้าวหนู มากันกี่คนละลูก แล้วน้องๆนี่ก็ตอบกลับไปว่า มีอะไรคะลุง มีอะไรหรือเปล่า ลุงก็ตอบกลับมาว่า ลุงเห็นผู้ชาย ยืนรออยู่ด้านหลังของพวกหนูนะ
อืม
ลุงนึกว่ามาด้วยกัน น้องก็ตอบไปว่าเอ้า หนูก็มากันแค่3 คนเองนะลุง ลุงก็ถามว่าอ๋อ หนูจะเอาอะไรก็รีบเอานะหนู น้องก็บอกว่าหนูขอซื้อเข็มหมุดหน่อย แล้วลุงก็ พร้อมหยิบของนี้ให้ครับ พร้อมกับพูดขึ้นว่า พากันรีบกลับนะลูก อย่าไปแวะที่ไหนนะ เห็นอะไรก็อย่าทัก ลุงจะปิดร้านแล้วครับ
ครับ
รู้สึกว่าทั้งหมดรู้สึกว่าลุงเริ่มแปลกๆแล้วครับ ลุงก็พอทำอะไรเสร็จจ่ายอะไรเสร็จลุงก็บอกว่า เดินทางปลอดภัยนะลูก ค่อยๆไปนะลูก สิ่งที่น้องเฟิร์นครับ เล่าให้พวกเราฟังครับ หลังจากนั้นครับ พวกน้องๆทั้งหมดเนี่ย ก็ได้ให้พ่อของน้องเฟิร์นนี่ครับไปส่งบ้านของน้องๆแต่ละคนกันครับ ส่วนตัวของน้องนิ่งเนี่ย พอรุ่งเช้าเนี่ยพ่อกับแม่ก็เลยเรียกมาถามว่ามันเกิดอะไรกันขึ้นล่ะลูก ไหนลองเล่าให้แม่ให้พ่อกับแม่ฟังสิ แล้วน้องนิ่งก็ได้เล่าเรื่องเหตุการณ์ทั้งหมดเนี่ย ที่ผมเล่าให้พี่แบงก์ก็พี่ๆฟังมาเนี่ยครับให้ฟังทั้งหมด
ครับ
แล้วแม่ของน้องนิ่งก็พูดขึ้นว่า เดี๋ยวแม่จะเล่าอะไรให้ฟังนะลูก ในถนนเส้นที่น้องๆเนี่ยน้องหนึ่งน้องฟ้างน้องเฟิร์นเนี่ย ได้ขับรถผ่าน คือในสมัยตอนนั้นเนี่ยตอนน้องนิ่งอยู่ประมาณสักป.4 ครับ ก็ได้ชวนญาติๆกันครับ เพื่อจะไปดูงานแห่เทียนในตัวจังหวัด และแล้วครับก็ได้เดินทางไปด้วยรถกระบะของพ่อน้องนิ่งครับ ไปด้วยกันทั้งหมด8 คน รวมถึงกับตัวน้องนิ่งด้วย หลังจากที่กินข้าวกินปลาอะไรช่วงนั้นเป็นประมาณสักเที่ยงครับกินข้าวเที่ยงเสร็จ ก็ขับรถยนต์ครับไป ออกจากหมู่บ้านนี้ไป ได้ประมาณสัก2 กิโลครับ
ครับ
พอไปถึงทางโค้งหนึ่งครับ เลยออกไปนิดหน่อยเลยโค้งนี้ออกไปนิดหน่อยเห็นว่า มีอุบัติเหตุนี้เกิดขึ้นอยู่ข้างหน้าประมาณสัก30 เมตรได้ สงสัยได้ว่ารถมอเตอร์ไซค์เนี่ยน่าจะหลุดโค้งมาแน่ๆ ดูลักษณะแล้วร่องรอยที่การไหลลื่นออกไปเนี่ยมันไกลพอสมควร สภาพร่างของผู้ประสบเหตุเนี่ยกระเด็นไปคนละทิศคนละทางนะพี่แบงค์ แล้วพวกลุงๆป้าๆเนี่ยทั้ง 5-6 คนเนี่ย ก็จอดรถครับ ลงมาช่วยคนทั้ง3 คนเนี่ยเพื่อจะนำร่างเนี่ยคน3 คนเนี่ยไปส่งโรงพยาบาล
ครับ
ปรากฏว่า 3คนเนี้ยเป็นคนต่างหมู่บ้านครับที่ถัดออกไปอีกหมู่บ้านหนึ่ง
อืม
แต่เหตุการณ์เนี้ยครับ ทำให้มีคนเสียชีวิต1คนคาที่ เสียที่โรงพยาบาล1ครับ รอดชีวิต1แต่สิ่งที่มันแปลกครับแปลกมากนะพี่ คนที่เสียชีวิตคาที่เนี่ย พ่อน้องนิ้ง ก็รู้จักครับ แกชื่อเล่นว่ากึ่ม แต่ชื่อเนี้ย ดันไปเป็นชื่อเล่นตรงกันกับวิญญาณที่เข้าสิงร่างน้องเฟิร์นครับ
อ๋อครับ
ที่หลวงพ่อท่านถามครับ
อ้อครับ
ที่วิญญาณเนี่ยที่บอกว่า ผมอยากกลับบ้าน
กึ่มก็ชื่อกึ่ม
ครับเรื่องก็ประมาณนี้ครับ พี่แบงค์
สุดท้ายแล้วก็น่าจะเป็น กึ่มนี่แหละเนาะ ก็เรียกว่าเป็นผี
ก็
แล้วก็ไปสัมภเวสีแถวนั้นแล้วก็
ครับ
เห็นเด็กผู้หญิง3คนเขาอาจจะไปลงล็อกลงจังหวะกันพอดี ก็เลยตามมา
อันนี้ก็น่าจะเป็นไปได้นะครับอันนี้
เออ
ที่น้องเขาเล่าให้ฟังเพราะว่าที่แรกเขาก็ไม่รู้ทีนี้เขาก็เลยเอาชื่อที่ วิญญาณที่สิงร่างน้องเนี่ยบอกว่า ชื่อเนี้ยนามสกุลนี้ พ่อของน้องก็ว่าอ๋อ ไอ้นี่ชื่อเล่นมันชื่อกึม
อืม
ครับครับ
พ่อก็เลยแบบจำเหตุการณ์ได้
ก็เลย ได้มี ครับแกก็เลยเล่าอันนี้ให้ฟังให้น้องนิ่งฟังครับก็ประมาณนี้ครับพี่ไม่ยาวสั้นๆ
เออ เออก็เท่ากับว่าก็เคลียร์เรียกขวัญเรียกอะไรน้องๆทั้ง3คนไป แล้วพอ ผีตนเนี้ยวิญญาณตนเนี้ยบอกหลวงพ่อว่าอยากกลับบ้านเนี่ยหลวงพ่อก็จะทำพิธีเนาะก็คือให้ไปผุดไปเกิดนั่นแหละเนาะ
น่าจะทำครับแต่น้องไม่ได้ลง
อา
detail ให้ครับ
ครับ ผมว่าทำนะเพราะว่า
ครับผมก็คิดว่าทำ
ที่หลวง ที่หลวงพ่อบอกว่าอ่ะเดี๋ยวจะพากลับบ้านเนี่ยเดี๋ยวจะพากลับบ้านเองเนี่ยผมว่าหลวงพ่อท่านทำเหมือนก็ส่งวิญญาณนั่นแหละให้ไปผุดไปเกิดอะไรอย่างนี้นะ
ครับ ครับ
อนุโมทนาสาธุกับหลวงพ่อด้วยแล้วกันนะครับ โอ้โหเรื่องเล่า3คนนี้จริงๆเวลาเดินทางไปไหนนะครับทุกคนพี่กี้
ใช่ครับ
ตลอด2ข้างทางที่เราเดินทางไปเราไม่รู้หรอกเนาะไม่ว่าจะเป็นสติของเราหรือว่าสภาพจิตใจของเราตอนนั้นมันแข็งหรือว่ามันอ่อนพอดีถ้ามันอ่อนมากๆที่เขาพูดว่าดวงตกอ่ะพอดวงตกพลังการใช้ชีวิตพลังชีวิตมันอ่อนเนี่ย
ใช่ครับ
เวลาไปเจออะไรพวกนี้สัมภเวสีอะไรต่างๆเนี่ย มันไปลงล็อกไปลงจังหวะเขาพอดีเนี่ยมันไปสื่อติดเขาเนี่ย มันก็มีเหตุการณ์อะไรแบบนี้แหละเกิดขึ้นหลายเคสอยู่เหมือนกันเวลาเดินทางไปต่างจังหวัดนะครับก็จะมีวิญญาณตามมาไม่รู้ว่าตามมาด้วยจังหวะอะไรอาจจะเป็นการกระทำของเราเอง
ใช่ครับ ครับ ใช่ครับ
หรือว่าจะเป็นคำพูดที่เผลอพูดออกไป หรือบางทีเราก็ไม่ได้ทำอะไรเลย แต่จิตอ่อนพอดี อะไรประมาณเนี้ยนะมันก็จะทำให้ เกิดเหตุการณ์แบบนี้ได้เนาะ
ใช่ครับใช่ก็เหมือนกับว่าเราไม่สบายนี่แหละพี่
นะ ครับ
สังเกตดูไหมเวลาเราไม่สบายเนี่ยรู้สึกว่าเราจะได้ยินเสียงอะไรแปลกๆก๊อกแก๊กๆก็อาจจะคล้ายๆกับรถจิตตก
มันดูไม่ค่อยมีพลัง
ใช่ครับก็อาจจะเป็นไปได้ครับ
ใช่ โอเคครับพี่กี้ครับขอบคุณมากๆสำหรับค่ำคืนนี้วันนี้
ครับ
FC พี่กี้เยอะมากๆเลย
โอ้
นะ
วันนี้ ครับขอบคุณมากครับรู้สึกว่าวันนี้ผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยพี่ๆทุกท่านด้วยครับ
ไม่มีผิดพลาดครับยังคง smooth เหมือนเดิมฮะ
อืม
ขอบ
ผมผมเคยไอ้ผม เคยสัญญาพี่แบงค์อยู่แล้วผมขอเรียบเรียงก่อนว่าผมจะเล่าได้ไหมก็ไม่รู้
อะไรฮะทำไมอ่ะ
เรื่องของน้องอะน้องปูน ที่มีมันเคยมีเหตุการณ์ครั้งใหญ่ประมาณสัก10กว่าปีที่แล้วครับ
อ๋อ
เหตุการณ์นี้มีเกิดเสียชีวิตอยู่ประมาณ10กว่าศพมั้งครับ
อ๋อ เอาลองไปเรียบเรียงดูเรียบเรียงจะเล่าได้หรือเล่าไม่ได้ที่บอกไปก็คือไม่รู้ว่าเล่าออกมาแล้วจิตใจจะเป็นยังไง ผมเข้าใจถูกไหม
ใช่ครับ
อ่าโอเค
ใช่ครับอืม
ให้พี่กี้ลองพิจารณาเลยถ้าพอเล่าไหวแล้วเล่าได้
ครับ
แล้วมัน เล่าแล้วมัน มันเล่าได้ชัดเจนนะครับก็ยินดีมากๆเลยแจ้งน้องตะวันมาได้เลย
ครับ
นะ
ครับ
โอ้ขอบคุณพี่กี้มากๆแล้วก็ดูแลสุขภาพเลยนะ
ครับ
ก็พอเห็น
ครับคนนั้นก็ครับ
ช่วงต้นไลฟ์บอกว่ามีไข้หวัดระบาดที่นั่นก็เป็นห่วงพี่กี้นะรักษาสุขภาพด้วยละกันนะพี่กี้นะ
ใช่ อ๋อ เช่นครับครับ
ครับมีอะไรทิ้งท้ายฝากชาวฮูกไฟไหม
งั้นขอ มีครับผม
ครับ
ขอสวัสดีปีใหม่ย้อนหลังนะพี่
ครับ
ในวาระปีใหม่เนี้ยปี2568เนี่ย
ครับ
ขออำนาจสิ่งศักดิ์สิทธิ์ครับในสากลโลกเนี่ย ช่วยดลบันดาลให้พี่แบงค์ ให้พี่ๆ ให้แอดมิน ให้พี่ๆที่อยู่ใน stream ทุกท่านครับ
ครับ
มีแต่ความสุขครับปราศจากโรคภัยครับร่างกายแข็งแรงครับ คิดสิ่งไหนครับขอให้สมปรารถนาทุกประการ
ครับ
รวยๆเฮงๆครับพี่แบงค์
สาธุขอให้พร
ปีนี้ครับปีนี้ขอสักล้าน sub หน่อยนะปีนี้
โอสาธุ เนาะคืนเผาผีล้านซับนะ
ครับ ผมจะรอดู
โอ้ย
ครับเอาล้านไปเลย
ขอบคุณ ขอบคุณมากๆครับขอบคุณมากๆก็ฝากชาวฮุกไฟนี่แหละกดไลค์กดแชร์นะครับให้กับแบงค์ให้กับพี่นัทน้องออมแล้วก็ทีมงานที่อยู่หลังบ้านทุกคน
ครับ
ให้ได้แบบ
ใช่ครับ
คืนเผาผีได้ไปพบเจอกับทุกคนแบบทั่วประเทศแล้วก็ต่างประเทศด้วยจะได้ล้านซับในปีนี้สาธุครับพี่กี้ครับขอบคุณมากๆครับ
ครับครับผมสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
คืนสุดท้ ก่อนที่เป็นคืนเผาผี ความแค้นมันคูณทวี วันนี้ต้องเจอแบบฉัน จะได้รู้ว่าที่ฉันเจอมันทรมาน จะตามหลอกหลอนชั่วกับชั่วกัน ให้มันตายไปตามฉัน